สวัสดีลูกค้า WinCollagen ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อู่ของโชคเฮงแบตเตอรี่นะเพื่อที่จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมาพบกับป๊าเฮงนะครับ ต้องบอกว่าป๊าเฮงเนี่ยเพิ่งไปแข่งกีฬาอาวุโสแห่งชาติมา ลูกค้าทุกท่านครับนี่คือป๊าเฮงนะครับป๊าเฮงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เห็นภาพไปตีแบดแข่งกีฬาอาวุโสแห่งชาติมา
<laughs>
ฟิตมากเลยป๊าเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ
สนุกดีครับ
ครับผมเดินทางไปมากี่วันครับป๊า
4 วัน 5 วันนะ ไปกระบี่
ไปกระบี่เลย
<laughs> อ่าใช่
นะไปกับเพื่อนๆรุ่นๆกันใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
นะ
สมาคมแบดมินตันศรีประจัน
ป๊าเนี่ยได้กลับมาเล่นแบดมินตันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เนี่ยป๊ารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
พอทาน WinCollagen เข้าไปแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างครับป๊า
รู้สึกว่าเข่าเราจะเบาเจ็บเยอะเพราะเมื่อก่อนนี้หมอแนะนำให้ผมไปผ่าเข่าเนี่ยเข่าเจ็บ ทีนี้ผมก็ใช้ออกกำลังด้วยแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อก็ดีฮะเนี่ยทำให้ไม่เจ็บเข่า ทำให้ดีมากเลย และตอนนี้เพื่อนๆก็เอาไปกินกันเยอะฮะ
เหรอ โอ้ดีจังเลยครับป๊า
เพื่อนๆที่เล่นสมาคมแบดมินตันเขาก็มีอายุก็เจ็บเข่าคนเยอะก็ต้องกินพวกนี้เสริมไปฮะ
ครับ
และจะดีมากเลย
ปีนี้ป๊าอายุเท่าไหร่โทษที
65
หุยวิ่งเป็นวัยรุ่นเลยอ่ะผมเห็นในคลิปป๊าตีแบดนะเฮ้ย footwork อ่ะนี่ต้องบอกลูกค้าทุกท่านนะป๊างานยุ่งมากเลยนะจริงๆแล้วนี่เราดึงตัวมาเลยเนี่ยขนาดงานยังอยู่ในมืออยู่เลยนะเนี่ย
ครับผม
ดูสิกำลังทำอะไรอยู่ครับป๊าอันนี้
ลวดมอเตอร์ฮะกำลังพันมอเตอร์
อ๋อ โหเห็นบรรยากาศเนี่ยโหลูกน้องช่างเชิงเต็มไปหมดเลยพอเราได้ทำงานแบบนี้แล้วเรามีเวลาได้ออกกำลังกายได้เล่นกีฬาที่เรารักแล้วเนี่ยป๊ารู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจมากถึงเวลาเราไปออกกำลังขับรถไปจากนี่ไปกลับก็30 โล 60 โลพอดี
ไปตีแบตเหรอ
ครับปฏิบัติศรีประจัน
ในแต่ละวันเนี่ยนะ
แต่ละวัน
ขับรถไปเองด้วย
ครับผม
ทำงานก่อนแล้วเอาทำงานเสร็จปั๊บมีเวลาว่างงานอดิเรกอยากตีแบต
6:30 6:30แล้วก็ออกจากบ้านไปถึงเรื่องก็ทุ่มหนึ่งพอดีไปถึงบ้านก็ประมาณ4 ทุ่ม
โอ้ยทุกท่านดูสิ60เท่าไหร่นะ
65
อย่างกับ40กลางๆปาครับการที่ WinCollagen เป็นแบบแคปซูลเนี่ยปาว่ามันสะดวกไหมครับ
มันสะดวกสบายเวลาไปไหนเนี่ยเราไม่ได้ไปบัวชงอะไรใส่กระเป๋าไปกินได้เลยฮะถึงเวลาแล้วก็ไปกินตอนท้องว่างตอนเช้าอะฮะตอนเช้าก่อนกินข้าวเราก็กินไปสักเม็ดหนึ่งหรือ2 เม็ดอะไรเงี้ยเราก็มันจะเบาเจ็บไปเยอะ
หากใครก็ตามที่อาจจะเป็นวัยแบบใกล้ๆป๊าหรือว่าอ่อนกับป๊าและสุขภาพเขาไม่แข็งแรงแล้วอยากให้ WinCollagen ได้ดูแลป๊ามีอะไรอยากจะฝากลูกค้าเหล่านี้ไหมครับ
ครับผม ก็ลองโทรมาหาผมได้ 0844252020 นะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำช่วยแนะนำได้ครับผม
วันนี้ขอบคุณป๊ามากเลยนะครับผมนะที่ให้โอกาสกับพวกเรา
ครับ
WinCollagen นะครับมาแชร์ประสบการณ์จริงๆตรงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมไม่รบกวนป๊าละเดี๋ยวไปทำอะไรนะพันมอเตอร์
พันมอเตอร์ครับผม
<laughs> แต่งรถหรือเปล่า แต่ ลดแรงเลยนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณป๊ามากครับ ได้คุยกับป๋าเฮงแล้วผมเนี่ยชื่นใจมากเลยนะ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณน้าคุณอาหรือใครก็ตามนะฮะแล้วมีโอกาสได้ดูแลท่านเหล่านี้ ให้เขาได้กลับมาสุขภาพแข็งแรง ให้เขาได้มีแรงทำงาน ให้เขาได้ทำสิ่งที่ชอบได้ โอ้โห ผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ขอให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพข้อต่อและกระดูกที่แข็งแรงไปกับ WinCollagen นะครับ